กระเบื้องหลังคาคอนกรีตชนิดแผ่นเรียบมีส่วนประกอบอะไรบ้างรู้ชื่อเรียกได้นับเป็น จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากกระเบื้องหลังคาคอนกรีตชนิดมีลอนหรือ ซี แพ็ค โมเนียต่อมาก็จะเป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตแต่เป็นแผ่นเรียบถามว่าทำไมต้องแยกคลิปเพราะว่าการเรียกชื่อส่วนประกอบไม่เหมือนกัน
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระเบื้องคอนกรีตเหมือนกันแต่ด้วยความที่เป็นลอนกับแผ่นเรียบอะส่วนประกอบอื่นๆนอกจากแผ่นที่เป็นครอบอะไรเงี้ย
นะครับ ใช่ ไม่เหมือนกันใช่ ใช่เรียกไม่เหมือนกัน
จะเรียกชื่อไม่เหมือนกัน
แต่นับเหมือนกันเรามาเริ่มกันที่ทรงแรกนะครับก็คือทรงจั่วทรงจั่วเนี่ยตัวแผ่นก็จะเป็นแผ่นเรียบราคาก็จะสูงกว่าแผ่นมีลอนอยู่แล้วนะครับอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยก็จะเป็นในเรื่องของการเคลือบรุ่นที่สูงขึ้นก็จะแพงมากขึ้น
ค่ะ เห็นบางรุ่นนี่วาวเลยอะ
อันนั้นคือเป็นกระเบื้องเซรามิกข้อที่หนึ่งนะครับก็คือแผ่นตัวแผ่นนะครับนับเหมือนกันอยู่ที่สิบเอ็ดแผ่นต่อตารางเมตรเพราะว่าต้องเผื่อในส่วนของการตัดระยะแปรตัวสตาร์ทที่เชิงชายก็สามสิบสี่เซนติเมตรตัวต่อไปก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสองไม่ควรเกินสามสิบสี่เพราะไม่งั้นระยะซ้อนทับมันจะน้อยเกินไป
อืม
นะครับสกรูที่ใช้ในการยิงก็จะสั้นลงมาใช้สกรูสองนิ้วได้ตัวแผ่นเรียบมันจะไม่มีลอนดันตัวที่มีลอนเนี่ยลอนมันจะดันให้สูงขึ้นนะครับการใช้สกรูต้องยาวขึ้นส่วนตัวที่ยิงครอบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มความยาวขึ้นไปเมื่อเราได้แผ่นแล้วเนี่ยสมมุติว่าพื้นที่หลังคาอยู่ที่สองร้อยตารางเมตรคูณด้วยสิบเอ็ดก็จะใช้แผ่นอยู่ที่ สองพันสองร้อย แผ่นเพราะว่าแผ่นหลังคาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสั่งแยกย่อยทีละร้อย สองร้อยได้นะบางทีมันรอของนานมากมันต้องรอพ่วงเที่ยวพ่วงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งครบเลยเนี่ยมันก็จะมาส่งเราทีเดียวด้วยได้ราคาถูกด้วยส่วนของราคาแผ่นนะครับเราก็ไปดูตามร้านนะครับ
เริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทบวกถ้าเราเลือกรุ่นที่สูงขึ้นมันก็จะไปแผ่นละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
อันนี้เฉพาะแผ่นด้วย
เฉพาะแผ่นนะครับยังไม่รวมครอบครอบเนี่ยต้องไปถามทางร้านนะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับโอเค
อืม โอเค
เมื่อเราได้แผ่นแล้วเนี่ยทรงจั่วแน่นอนเหมือนกันครับเริ่มที่มุมสี่ด้านเขาจะเรียกว่าครอบปิดปลายปั้นลมต่อไปนะครับเมื่อเราเริ่มที่สี่มุมแล้วเนี่ยไล่ขึ้นมาก็คือครอบปั้นลมแน่นอนหนึ่งเมตรใช้สามแผ่นพอหนึ่งแผ่นเนี่ยมุงได้สามสิบสามเซนติเมตรเมื่อไล่ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของสันด้านบนแล้วสันด้านบนเนี่ยก็จะมีมุมสองด้านหัวท้ายก็คือครอบปิดจั่วก็จะใช้สองอันหน้าแล้วก็หลังทีนี้เนี่ยตัวสันด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นครอบสันหลังคาเหมือนกันนะครับหนึ่งแผ่นสามสิบสามเซนติเมตรหนึ่งเมตรก็ใช้สามแผ่นเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีครอบสองทางนะฮะไม่มีครอบสองทางไม่มีครอบสามทางไม่มีครอบสี่ทางแต่จะใช้ครอบสันหลังคาในการทำแทนถ้าเป็นแผ่นเรียบนะครับการปิดมุมปิดสันต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้แผ่นยางมะตอยเขาจะไม่ใช้ครอบเปียกเมื่อมันมาชนแล้วมันอาจจะเกิดร่องน้ำลงได้ก็จริงแต่น้ำจะไปเจอแผ่นปิดครอบมันก็จะไหลออกด้านข้างเองก็จะไม่มีการรั่วซึมนะครับส่วนประกอบของแผ่นเรียบก็จะมีอยู่ห้ารายการก็จะน้อยกว่า ซี แพ็ค โมเนียหรือแบบมีลอนนะครับต่อไปก็จะเป็นทรงที่สองก็คือทรงปั้นหยา อันดับที่หนึ่งก็คือแผ่นเหมือนเดิมเรานับแผ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องมาสตาร์ทในส่วนของมุมก็คือครอบปิดปลายตะเข้สันปั้นหยาก็จะมีสี่มุมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปั้นหยาเดียวมีส่วนยื่นออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นหกแผ่นหรือกี่แผ่นก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับทรงหลังคาของเราเมื่อครอบปิดปลายตะเข้สันแล้วเนี่ยก็จะต้องไล่ต่อขึ้นมาก็จะเป็นครอบตะเข้สันทรงปั้นหยาก็จะมีสันสี่ด้านก็คือสันตะเข้นั่นเองอ่าหนึ่งเมตรก็ใช้สามแผ่นเหมือนเดิมก็ไล่ขึ้นไปจนถึงมุมเมื่อไล่ขึ้นไปมันก็จะเป็นมุมสามทางตัวนี้จะไม่มีครอบสามทางก็จะใช้ตัวครอบตะเข้สันเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วตัดให้เกิดมุมมาชนกับด้านบนที่เป็นในส่วนของอกไก่ก็คือตัวที่สี่นั่นเองนะครับก็คือครอบสันหลังคาครอบสันหลังคาเนี่ยก็จะวิ่งในส่วนที่เป็นสันทั้งหมดวิ่งมาก็จะมาเจอครอบตะเข้สันที่วิ่งขึ้นมาสองทางก็จะมาเจอกันเป็นสามด้านตัวนี้นะครับต้องอาศัยทักษะของช่างในการตัดเข้ามุม
อืม อืม เขาเอาแผ่นอะไรมาตัดเนี่ย
ก็เอาแผ่นในส่วนครอบตะเข้สันกับครอบสันหลังคานี่แหละครับมาตัดให้เกิดมุม
แล้วมันจะมีอะไรมาครอบมันอีกทีไหม
ไม่มีครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็น
โอ้เพราะมันเป็นไรเทค
มันเป็นไรเทคหรือเป็นแผ่นยางมะตอย
เพียงแต่ว่าตัดแต่งให้มันเข้ารูปเฉยๆเคยเห็นนะเฮียมีคนถามเหมือนกันมุมเนี่ยแหละเป็นมุมที่มีปัญหามาก
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะตัดไม่เป็น
ช่างบางท่านที่แบบเจ้าของบ้านเขาบ่นมาก็คือว่าเขาเอาปูนไปโปะเลยโดยไม่มีครอบ
ใช่เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้หรือไม่เข้าใจหรือไม่เคยมุงตัวครอบเนี่ยเวลามันมาเนี่ยมันมาเป็นหน้าเรียบนะครับมันตัดมาตรงๆเมื่อมันตัดมาตรงๆเนี่ยมันจะเกิดช่องเป็นสามเหลี่ยมอยู่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันเข้ามุมตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องตัดให้เป็นเหลี่ยมสามชิ้นขึ้นไปปุ๊บมันจะเข้ามุมกันพอดี
อืม ชนกันพอดี
ถูกต้องครับก็คือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นไรเทคหรือเป็นยางมะตอยอยู่แล้วถึงแม้ว่าน้ำมันจะลงไปเนี่ยมันก็จะไหลออก
ทีนี้เจ้าของบ้านเขาจะได้รู้ว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีที่ครอบแหละ
เอง ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าแบบเอาปูนมาโปะ
ครับ ถูกต้องไอ้ตรงรอยตัดเนี่ยเมื่อเราสั่งกระเบื้องเนี่ยเราสามารถสั่งสีติดมาด้วยนะครับมาแต้มในส่วนที่เราตัดไปสมมติเราสั่งสีน้ำตาลก็สั่งสีน้ำตาลมาหนึ่งกระป๋องนะครับเอามาไว้ทาด้วยนะครับและนี่ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบในส่วนของแผ่นหลังคาที่เป็นหลังคาแผ่นเรียบสังเกตได้เลยว่ามันจะเรียกแตกต่างกันและก็การเข้ามุมเนี่ยจะไม่เหมือนที่เป็นแบบลอน
ค่ะ
นะครับก็จะต้องอาศัยทักษะของช่างที่สูงขึ้นนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานและเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังคิดจะใช้กระเบื้องแผ่นเรียบรู้ชื่อว่ามันคืออะไรเรียกได้แล้วก็นับเป็น นะครับ